นี่จัดชุดเซ็ตยางให้นะครับ วันนี้เป็นยางหลังนะครับ วันนี้ผมจัดชุดเซ็ตยางหลังให้พร้อมยางในนะครับ ตัวนี้เป็นอีโก้ไทนะครับ ลายดีมใช่ป่ะเธอ น่าจะเป็นลายดีมนะครับอีโก้ไท ED 002นะครับ เป็นลายดีมตัวนี้งานใหญ่ใหญ่หนาๆเลยตัวนี้สำหรับยางหลังนะสำหรับยางหลังนะครับเพราะเป็นขนาดเบอร์อะไรวะเนี่ย 2.75 นะครับ 2.5 คือใหญ่บึ้ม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 เลยนะครับ ใครสนใจนะครับ ชุดนี้ผมจัดโปรโมชั่นให้ครับ ปกติเราไปเปลี่ยนหน้าร้านนะเส้นใหญ่ๆอย่างเงี้ย น่าจะมี500-600ผมบอกเลยน่าจะมี500-600วันนี้จัดโปรโมชั่นให้เลยยางนอกบวกยางในนะครับ เอาไปเลยนะครับ 445 บาท ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางด้วย นี่เป็นชุดสุดคุ้มนะครับสำหรับแบบใครไปขี่เล่นสงกรานต์โอ้โห จนดอกหมดแล้วครับ เอาชุดนี้ไปผมให้นอกกับในนะครับ 444 บาทนะครับ เอ้ย 445 บาทนะครับ ใครสนใจนะครับส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ พิมพ์ชื่อที่อยู่บนโทรศัพท์นะครับ ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะส่งให้นะครับ ชุดนี้จัดส่งให้ฟรี ใครสนใจก็จัดไปเลยนะครับ ชุดยางนอกยางหลังยางในจัดไปโดยรุ่น